อันนี้เป็นตัว timer เฮ็ดงานมันก็เฮ็ดงานของมันไปค่ะพอถึงเขาตั้งไว้แค่1 นาที6 โมง 6 โมง 1 นาทีปุ๊บมันจะปิดเลยค่ะมันจะปิดเองมัน แบบนี้นี่คือถังที่เขาเอาห้องก้น ถังข้างล่างค่ะสำหรับใส่ถั่ว เขาเจาะหูค่ะเจาะหูนี่คือแบบให้น้ำมันบ่ขังในถังเนาะบ่ให้ถั่วมันเน่าค่ะ อันนี้คือถั่วเม็ดมันก็จะคือถั่วเขียวเลยค่ะ แต่ว่า มันจะเป็นผิวสีดำเขาก็เรียกถั่วเขียวผิวดำหรือว่าถั่วแขกค่ะเกลือประมาณเนี่ย ค่ะ แต่ว่าขันประมาณ1 กิโลเนาะมันก็สิเต็มพอดีค่ะ เต็มก้นกะละมังพอดี
สวัสดีครับผมน้ำแข็ง5 บาทครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปชมการปลูกถั่วงอกว่าเป็นยังไงกับน้องตายครับติดตามครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะไอมื้อนี้น้องสิพามาเบิ่งการปลูกถั่วงอกนมสดเด้อค่ะ ส่วนสำคัญของถั่วงอก ดำค่ะหรือว่าถั่วแขกบ้านเฮาเอิ้นเม็ดมันก็จะคือถั่วเขียวนี่แหละค่ะแต่ว่ามันจะเป็นสีดำซึ่งปกติถั่วพวกนี้เขาจะปลูกในพม่าหรือว่าภาคเหนือของประเทศไทยอะไรค่ะ ในภาคเฮาก็ปลูกได้อยู่แต่ว่าเม็ดมันแบบเหมือนมันบ่สู้อากาศจังซี่นะเม็ดมันก็จะน้อยค่ะพอเฮาเอามาใส่มันก็จะบ่ค่อยอวบปานใด เพราะว่าเขาเฮ็ดแบบถั่วงอกปลอดภัยนะ เนี่ยจากที่เป็นถั่วแบบนี้ค่ะกลายมาเป็นถั่วงอกแบบนี้จ้ะ นี่ ใส่เวลา5 มื้อค่ะจากที่มันสิแปลงร่างเนาะจากถั่วเขียวเนี่ย มาเป็นถั่วงอก สำหรับในนี้เขาจะเฮ็ดเป็นการรดน้ำแบบใส่ timer นะคะใส่ระบบอัตโนมัติค่ะเป็น timer รดน้ำตั้งเวลาไว้ในนี้จะมีแบบเขาจะตั้งเวลาทุกๆชั่วโมงชั่วโมงละ1 นาทีค่ะพอถึงรอบชั่วโมงแล้วไอ้น้ำมันก็สิทำงานแล้วระบบมันทำงานค่ะ มันก็จะหดน้ำแทนเฮาสิเฮาบ่ต้องมานั่งหด ค่ะแบบเมิดมือบางทีแบบเฮานั่งหดมันก็เสียเวลาเนาะเฮาก็ใส่แบบระบบอัตโนมัติหดน้ำไปเลยค่ะเนี่ย แบบนี้เลยค่ะ
อันนี้ก็การเปิดจักนาทีครับน้องตาย
1 นาทีจ้ะ
1 นาทีมันหยุดเองมัน
ใช่ใช่พอถึงเวลามันจะสั่งเปิดสั่งปิดเองมันเลยค่ะใส่ระบบ
ใส่ เวลาจักมื้อครับอันเก็บ
ห้ามื้อค่ะพอถึง5 มื้อเราก็มาเก็บออกค่ะแต่ว่าคันเราสิใส่แบบถั่วงอกที่เราเอิ้นว่าถั่วงอกนมสดนี่เราจะเอานมมาหดหลังจากที่มันปล่อยน้ำเนี่ยค่ะเราก็เอานมนี่มาหดเลยแต่ว่าเราสิหดแค่มื้อละ2เทื่อก็คือประมาณตอนเช้ากับตอนแลงอาจจะเป็นแบบหลังจาก6
การ
โมง 1 นาทีที่ระบบมันหดน้ำแล้วเราก็เอานมมาหด
เขาใส่เมล็ดพันธุ์จักขีดครับ
ใน
ใช่ไหม
หนึ่งกะละมังนี่จะใส่1 กิโลค่ะ
1 กิโล
1 กิโล
1 กิโลนี่ได้จักถุงครับ
ประมาณ7 ถึง 12ค่ะ
โอ้เวลา
7 ถึง 12 ถุง
น้องตายขายเนี่ยขายเท่าไหร่ครับ
หนูจะใส่อยู่ที่8 ขีดค่ะจะขาย15 บาท
8 ขีด15 บาท
แม่นค่ะ
โอ้แต่ก็หลายๆตอน
จ้ะ <laughs> ค่ะส่วนใหญ่แต่ว่าคันในตลาดเขาจะขาย20 บาทเลยค่ะคันเขาไปแบ่งขายเช่นไปตลาดเองขายปลีกเองเขาก็ขายแบบถุงละ10 บาทเขาใส่ครึ่งโลมันก็โลละ20 บาทเนี่ยค่ะ
น้องตายครับน้องตายทำมานานหรือยังครับ
อันนี้เฮ็ดประมาณ4 ปีแล้วค่ะ
4 ปี
แม่นจ้ะคันสมมุติว่าเขาเฮ็ดหมดในแบบพื้นที่ประมาณ2 คูณ 3 เมตรมันก็จะประมาณ8 ถังคัน8 ถังนี่ถังละประมาณให้ไปประมาณถังละ10 ถุงเนาะ10 ถุงมันถุงละ15 บาทจังซี้มันก็ได้ประมาณ300 มื้อนึงเขาส่งประมาณ300บาทเนาะ คือ20 ถุงจังซี้
โอ้แสดงว่าขึ้นอยู่กับถัง
แม่นค่ะขึ้นอยู่กับขนาดก้นถังเขานำค่ะคันก้นถังเขามันใหญ่เขาก็ใส่ได้หลายเขาก็สิได้ปริมาณที่เยอะ เขาก็เลยต้องใส่กะละมังใหญ่ๆค่ะ แต่ว่ามันประหยัดตรงที่ว่าแทนที่เขาจะซื้อเป็นถังแบบถังน้ำอะค่ะ ไอ้ก้นมันซ้ำกันแต่ว่าอันนั้นสิแพงมันอยู่ประมาณจัก3เกือบ400อะค่ะแต่คันเขาใส่กะละมังแบบนี้มันใบละ100 บาทเซตหนึ่งเขาก็ใส่แค่200จังซี้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ ถังที่เขาเอาห้องก้น ถังข้างล่างค่ะสำหรับใส่ถั่ว เขาเจาะหูค่ะเจาะหูนี่คือแบบให้น้ำมันบ่ขังในถังเนาะบ่ให้ถั่วมันเน่าค่ะแล้วก็ให้แสงมันเข้าแต่ว่าให้แสงเขาน้อยเพราะว่าถั่วงอกเขาบ่ชอบแสง จะต้องใส่แสงน้อยๆค่ะ
การเจาะรูเนี่ย จักรูครับปริมาณการเจาะรู
โอ้ หนูก็กำหนดบ่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณแสงที่ในพื้นที่ของเราอะค่ะคันแสงหลายเราก็บ่ควรเจาะเยอะเพราะว่าแสงมันเข้าแล้วมันทำให้ถั่วเขียวเรามันเขียว มันจะเขียวไวเนี่ยค่ะแต่ว่า ข้างล่างนี่เจาะไปเลยค่ะเพราะว่าสุดท้ายน้ำมันก็รั่วออกอยู่ดีมันก็ไหลเข้า
ตรงนี้ก็คือสำหรับสายยางน้ำเขาไหมครับ ตรง
อันนี้คือบ่แม่นค่ะอันนี้คือเป็นให้น้ำมันไหลออกเลยจ้ะ
อืม
ใช่เวลาที่เขาเอาไอ้ เม็ดพันธุ์ลงหน่อยเนาะเทียประมาณเนี่ย ค่ะ แต่ว่าขันประมาณ1 กิโลเนาะมันก็สิเต็มพอดีค่ะ เต็มก้นกะละมังพอดี เสร็จแล้วเขาก็เอาไปวางเลยค่ะวางแล้วก็ใส่ระบบน้ำเดี๋ยวมันก็ทำงานเองของมันค่ะ แค่นี้เอง มันก็เป็นอะไรที่ง่ายอยู่
ก็ใส่สองกะละมังทับกัน
แม่นจ้ะอันนี้คือเป็นกะละมังข้างล่างคันกะละมังข้างบนมันก็สิมีตัวสปริงเกอร์ค่ะ
น้องใต้ครับมีช่องทางติดต่อบ่ครับเพื่อลูกค้าก็สนใจอยากมาศึกษาดูการปลูกถั่วงอก
ค่ะ ยินดีค่ะคันซิมากันมาที่บ้านสวนใจดีได้เลยค่ะบ้านหนองแวงตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ค่ะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์0641975165ค่ะและก็เพจบ้านสวนใจดี Facebook คนใจดีค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ